มาพบกับท่านกวนอูนะครับอีกหนึ่งปางปางที่สามที่อยู่บนโต๊ะท่านกวนอูนะครับตรงนี้เป็นปางที่เราตั้งให้ประทานพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพโดยตรงนะครับองค์นี้มีประวัติที่มานะครับ มีคนป่วย แล้วไปหาหมอหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้วแหละยังไงหมอก็คิดหาวิธีทางรักษาให้เขาไม่ได้แล้วเขาเลยตั้งอธิษฐานจิตขอพรกับท่านกวนอูองค์ใหญ่นะครับว่าถ้าเขาหายเนี่ยเขาขอแกะองค์นี้มาถวายและจะตั้งให้เป็นปางประทานพรเกี่ยวกับสุขภาพเหมือนที่เขาได้รับพรจากท่านกวนอูเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเขาป่วยเขาอธิษฐานขอพรไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเกิดอะไรไม่รู้ขึ้นโดนจิตโดนใจให้คุณหมอเนี่ยค้นพบทางรักษาเขาจากที่เขาป่วยไม่สามารถฟื้นมาได้แล้วนะครับพอเขาฟื้นขึ้นมาเขาบอกว่าท่านกวนอูเป็นคนพาเขากลับมานะครับเขาจึงเลยจึงเกิดความศรัทธาในตัวท่านกวนอูมากเขาเลยทำตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้คือแกะองค์นี้มาตั้งถวายที่วิหารอริยเจ้ากวนอูนะครับองค์นี้เป็นไม้จันหอมแท้นะครับ